คุณพยาบาลคะ เมื่อไหร่ระดับน้ำตาลของฉันจะดีขึ้นสักที นั่นคือเสียงที่ผู้ดูแลผู้ป่วยโรคเบาหวานได้ยินมาตลอด และไม่ว่าคุณจะดูแลเขาด้วยการให้คำแนะนำหรือว่าการปรับยาอย่างไร คำบ่นต่อไปนี้ก็ยังได้ยินอยู่เสมอ มันทำให้หัวใจของคนที่เป็นผู้ให้บริการคงรู้สึกท้อแท้ แล้วก็อาจจะสิ้นหวังไปกับเขาใช่ไหมคะ แต่ถ้าผู้รับบริการท่านเดิมค่ะ วิ่งกลับมาหาคุณ แล้วพูดกับคุณด้วยน้ำเสียงที่ดีใจ ว่าคุณพยาบาลคะ ตอนนี้ระดับน้ำตาลในเลือดของฉันดีขึ้นแล้วค่ะ หัวใจของคุณจะเป็นยังไงคะ คงรู้สึกพองโต แล้วก็รู้สึกมันดีต่อใจจริงๆ ใช่ไหมคะ ความรู้สึกเหล่านั้นค่ะ เกิดขึ้นกับดิฉัน และทีมงานเขตสุขภาพที่ สิบเอ็ด ตลอดระยะเวลาของการดำเนินกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ หรือว่า เค เอ็ม BPSC ในหนึ่งปีที่ผ่านมานะคะ เราใช้เวลาในช่วงบ่ายสามโมงถึงบ่ายสี่โมง เดือนละหนึ่งครั้ง ในระยะเวลาเพียงหนึ่งชั่วโมงทำให้คนที่เข้าร่วมกิจกรรมแลกเปลี่ยนกับเราค่ะ ได้สิ่งดีงามมากมาย ทีมงานของเรานะคะ มีคนทำงานหลักจริงๆอยู่แค่สี่คนด้วยกัน คนแรกนะคะ คุณจินมนัสอัศจรรย์การ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการจากโรงพยาบาลลานสกา ซึ่งเป็นโรงพยาบาลต้นแบบ อยู่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ คุณจินมนัสถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้นี้เลยนะคะ เพราะเธอเป็นผู้ที่อยู่ทั้งเบื้องหน้า เป็นผู้วิพากษ์ เป็นเหมือนอาจารย์แม่ และเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังค่ะ คือคนที่หาผู้ที่มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ตลอด วิธีการของคุณจิมนัสเรียบง่ายมากๆเลยนะคะ เธอใช้คำถามสั้นๆค่ะว่า ตอนนี้น้องกำลังทำอะไรอยู่กับ BPSC คะ และหลังจากนั้น เธอก็จะตั้งใจฟังคำตอบ เพื่อค้นหาสิ่งดีงามแม้เพียงเล็กน้อย และให้กำลังใจเขาต่อค่ะว่า นี่อาจจะเป็นผลงานระดับเขตได้นะคะ เพียงเท่านี้ค่ะ เราก็ได้ผู้นำเสนอที่ยอดเยี่ยมตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมา คนที่สองนะคะ คุณรวยชูมี นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการพิเศษ หัวหน้ากลุ่มพัฒนาระบบบริการของเขตสุขภาพที่ สิบเอ็ด ค่ะ คุณรวยทำหน้าที่เป็นทั้งผู้ที่กล่าวต้อนรับแล้วก็ผู้วิพากษ์ คุณรวยบอกกับดิฉันนะคะว่า ความสำเร็จของการดำเนินงาน BPSC เขตสุขภาพที่ สิบเอ็ด มาจาก สาม ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกนะคะ ก็คือเรามีโรงพยาบาลต้นแบบ โรงพยาบาลลานสกา ที่เข้มแข็งมาก มีระบบบริการที่ชัดเจน มีนวัตกรรมอย่างต่อเนื่อง ส่วนที่สองค่ะ คือความประสานร่วมมือระหว่างเขตสุขภาพที่ สิบเอ็ด แล้วก็โรงพยาบาลสวนสราญรมที่เป็นพี่เลี้ยง และส่วนสุดท้ายนะคะ ก็คือเรามีโรงพยาบาลขยายผลที่ร่วมมือขับเคลื่อนไปด้วยกันอย่างเข้มแข็ง คนที่สามนะคะ ก็คือตัวดิฉันเองนะคะ ทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ทำให้ทุกคนเนี่ยค่ะเห็นภาพเดียวกัน และคนสุดท้ายขาดไม่ได้เลยนะคะ ในกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ก็คือคุณลิขิตใช่ไหมคะ เรามีคุณชมพูนุชตะลึงเพชร พยาบาลวิชาชีพชำนาญการจากโรงพยาบาลลานสกาเช่นกัน เป็นผู้ที่คอยจดบันทึกเรื่องราวที่เกิดขึ้นในกระบวนการแลกเปลี่ยน เพื่อทำให้ความรู้ไม่สูญหาย และวิธีการทำงานของเราทั้งสี่คนนะคะ เวลาที่เกิดการแลกเปลี่ยน เริ่มจากคุณจินมนัสค่ะ จะเป็นผู้ที่ค้นหาผู้ที่แลกเปลี่ยนใช่ไหมคะ นำเสนอ แล้วก็จะมาประสานงานกับตัวดิฉันกับคุณรวยค่ะว่าเราจะจัดวันที่เท่าไหร่กันดี เมื่อลงตัวในวันที่แล้ว ทีมงานของคุณรวยค่ะ ก็จะออกหนังสือไปที่เขตสุขภาพเราทั้งเจ็ดจังหวัด เมื่อวันที่เรามีการแลกเปลี่ยนนะคะ ก็ดำเนินการโดยเปิดการประชุมนะคะ โดยคุณรวยชูมี แล้วก็หลังจากนั้นนำเสนอใช้เวลา ยี่สิบ นาทีค่ะ แล้วก็จะให้คู่วิพากษ์คือคุณรวยกับคุณจินมนัสเป็นผู้วิพากษ์ความรู้ แล้วก็ให้ผู้ที่เข้าร่วมแลกเปลี่ยนเนี่ยมีโอกาสซักถาม เพื่อทำให้สิ่งที่เกิดขึ้นนี้มีการเห็นภาพอย่างแท้จริง หลังจากนั้นก็จะสรุปประเด็น เราใช้วิธีการแบบนี้ตลอดในเวลา หนึ่ง ปีที่ผ่านมานะคะ และนี่ค่ะคือเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้น เริ่มจากที่โรงพยาบาลลานสกานะคะ เขาบูรณาการงาน BPSC ค่ะ เข้ากับงานพัฒนาคุณภาพ ทำให้ผู้ที่เข้าร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ค่ะ ได้เห็นภาพว่าเราจะตอบคำถาม เอช เอ โดยเอา BPSC ไปใช้อย่างไรนะคะ ไปที่โรงพยาบาลเขาพนมจังหวัดกระบี่ค่ะ ที่นั่นนะคะ พยาบาลใช้หลักของ บี เอ บี ไอ กับผู้ป่วยกลุ่มที่มีปัญหาโรคหัวใจค่ะ จำนวน สามสิบเจ็ด คน ระยะเวลาเพียงแค่ สอง เดือนเท่านั้นค่ะ จะเห็นผลทันทีเลยค่ะว่าความเสี่ยงต่อโรคหัวใจนั้นลดลง ไปกันที่โรงพยาบาลปะทิวจังหวัดชุมพรกันบ้างนะคะ ที่นี่พยาบาลใช้เทคนิคของ โอ อาร์ เอ เอส บี เอ บี ไอ ในการชมเป็น ถามเป็น และแนะเป็น แต่ไปใช้กับผู้ป่วยกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งค่ะ คือผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคทางเดินหายใจ ทำให้ผู้ป่วยกลุ่มนี้นะคะ มีทักษะในการดูแลตัวเองดีขึ้น แล้วก็อัตราการกลับมารักษาซ้ำก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะคะ ไปต่อกันที่โรงพยาบาลกระบุรีจังหวัดระนองค่ะ ที่นั่นเป็นโรงพยาบาลขนาดเล็กนะคะ แต่หัวใจของเขาใหญ่โตมาก ส่งบุคลากร สิบ คนค่ะ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของ เอ็ม ไอ เอ็ม บี ที ซี และหลังจากนั้นนะคะ ก็กลับมาดูแลผู้ป่วยโรคซึมเศร้า ผู้ป่วยที่ใช้สุรายาเสพติด ทำให้ผู้ป่วยเหล่านี้นะคะ ดูแลตัวเองได้ดีขึ้น ข้อร้องเรียนก็ลดลง มาที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีกันบ้างค่ะ โรงพยาบาลท่าชนะนะคะ ได้ยกระดับ BPSC ให้เป็นนโยบายของโรงพยาบาล และพยาบาลก็นำเรื่องของ บี เอ บี ไอ ค่ะ ไปใช้กับผู้ป่วยโรคเบาหวาน ที่มีพฤติกรรมทำร้ายตัวเอง ทำให้ผู้ป่วยจิตเวชพฤติกรรมรุนแรงเนี่ยลดลง พยาบาลก็มีความสุขค่ะ กลับมาที่จังหวัดนครศรีธรรมราชกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ โรงพยาบาลนพิตำค่ะ ที่นั่นนะคะ พยาบาลรุ่นใหม่ไฟแรงนะคะ ใจกล้ามากๆ เอา บี เอ บี ไอ ค่ะ ไปใช้กับผู้ป่วยโรคเบาหวานที่ยังควบคุมไม่ได้ ส่งผลทำให้ผู้ป่วยสามารถที่จะดูแลตัวเองได้ดีขึ้น แล้วสุดท้ายค่ะ จังหวัดภูเก็ต ที่นี่เป็นที่แรกเลยนะคะ ที่นำเสนอโดยโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ที่กระทู้ค่ะ เขาใช้ทั้ง บี เอ บี ไอ ซี บี ที แล้วก็ เอ็ม บี บี ไอ ไปทำแผนรายบุคคลในการดูแลผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยงทางด้านสุขภาพ ทำให้ผู้ป่วยกลุ่มนั้นนะคะ มีแผนในการดูแลตัวเองที่ดีขึ้น อันนี้เป็นความงดงามที่เกิดขึ้นในกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ของเราตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมา และการแลกเปลี่ยนเรียนรู้จะสำเร็จไม่ได้ถ้าขาดอะไรคะ การทำ after action review ดิฉันได้ส่ง Google Form ไปยังผู้ที่มีโอกาสเข้าร่วมแลกเปลี่ยนกับเรา ค้นพบว่าเขารู้สึกว่าเราสามารถนำ BPSC ไปใช้กับกระบวนการได้หลากหลายในผู้ป่วยหลากหลายกลุ่มนะคะ แล้วก็การจัดการความรู้ไม่ใช่ได้แค่ความรู้ แต่ยังรู้สึกเกิดแรงบันดาลใจ มีคุณค่าในงานที่ตัวเองทำ แล้วก็อยากจะเชียร์ค่ะ ให้คนอื่นได้ใช้เรื่องนี้ด้วย สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้ทีมงานรู้สึกมีความสุขมากๆนะคะ ตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาค่ะ เราได้ค้นพบค่ะว่าการจัดการความรู้ไม่ใช่แค่ได้ความรู้ แต่เราได้ทั้งแรงบันดาลใจและความสุข เพราะว่า BPSC ค่ะ ไม่ใช่แค่เป็นเครื่องมือในการดูแลผู้ป่วยเท่านั้น แต่ยังเป็นเหมือนสะพานเชื่อมใจระหว่างผู้ให้และก็ผู้รับ เมื่อใจเราเป็นสุข ผลงานก็ออกมาดี แล้วเมื่อใจเราเป็นสุข ผลลัพธ์ก็ออกมาดีใช่ไหมคะ สุดท้ายนี้ดิฉันอยากจะฝากทุกๆท่านค่ะว่า ขอให้ทุกท่านนะคะ ดูแลผู้ป่วยที่อยู่ในมือของท่าน ด้วยหัวใจของความเป็นมนุษย์ เฉกเช่นเดียวกับวันแรกค่ะ ที่ท่านได้เข้ามาทำงาน เพราะว่าทุกๆการดูแลก็เปรียบเสมือนการเยียวยาทั้งเขาและตัวเรา และนี่คือเหตุผลนะคะที่ฉันอยากจะบอกกับทุกท่านค่ะว่า การทำ KM BPSC ดีต่อใจ ทั้งผู้ให้และผู้รับจริงๆค่ะ